วัสดีครับ วันนี้ก็ คงจะไม่บ่นอ่าไม่บ่นอะไรแล้ว อ่ะ ก็แนะนำแนะนำนิดนึงนะฮะมีเรื่องมาแนะนำนะครับท่านที่มีเงินเหลือไม่อยากจะลงอ่าอยากจะลงทุนอะไรเนี่ย ให้ระวังนะฮะระวังตอนนี้มีข่าวเรื่อง <coughs> อ่าไอ้ทอง ทองไม่ใช่ไอ้ทองทองทองที่ ซื้อกันในอินเทอร์เน็ตอ่าก็หลอกลวงกันเอ้ยเป็นทองแท้นะอ่าใช่เป็นทองแท้แต่ไม่เถียงแต่เปอร์เซ็นต์ถึงหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งไม่บอก จำนวนปริมาณทองก็ไม่บอก อ่าก็มีของแถมเป็นดอกไม้ทองมั่งเรียกเรียกเรียกดอกทองอ่ามีของแถมเป็นดอกทองนะ เอาไปเช็คแล้วมันไม่มีเนื้อทองเลยนะฮะอ่าใครอยากได้พวก อะไรนะปี่เซียะ ดอกทอง สร้อยทองแม้แต่ทองแท่ง มีขายนะฮะปลอมนะปลอมอันนี้ปลอม ไปซื้อที่อะไรไอ้เจ้าเตมู เออไม่กี่ร้อยเองนะฮะเออคิดว่าแม่ค้ารายนี้ก็คงซื้อจากที่นี่แหละหรือไม่ก็คงซื้อจากเมืองจีนนะแต่ตอนนั้นเตมูยังไม่เข้ามานะครับอ่ะถ้ามีเงินเหลือนะฮะอยากจะลงทุนอะไรก็ตามอย่าไปลงทุนกับพวกนี้ ให้ซื้อทองคำไว้เลยเป็นทองแท่งไปซื้อที่ร้านทองนะครับร้านทองใหญ่ๆเลยนะฮะ หัวเส้งเฮงก็ได้ร้านทองแม่ทองใบลายกระหนกได้หมดเลยครับ <coughs> อ่าเขาคงไม่กล้าเล่นงานเล่นทองปลอมทองเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงกับเราแล้วฮะ เสียชื่อหมด <coughs> อ่าทองมีแนวโน้มว่าจะขึ้นเรื่อยๆนะครับอันเนื่องจากสงครามนะฮะ สงครามมีทีท่าว่าจะไม่สิ้นสุด ถึงแม้ รัฐบาลอเมริกัน อ่าไอ้สองพ่อลูกอันธพาลเนี่ย อ่าพ่อลูกอันธพาลก็อิสราเอลกับ ผู้ไปผู้พ่อกับ อเมริกาผู้ลูกอ่าพ่อลูกอันธพาลเนี่ย มันประกาศว่ามันจะอ่า จะยุติสงครามถ้าเผื่อว่าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี ถึงยุติสงครามของรัสเซียไป อเมริกันก็ต้องหาเรื่องที่อื่นนะฮะคือ อิสราเอลก็ต้องหาเรื่องในตะวันออกกลางและอเมริกาก็จะต้องหนุนหลัง คอยส่งอาวุธคอยส่งเงินทุกวันนี้อเมริกาส่งเงินแม้ประเทศตัวเองจะพังอยู่นะฮะ คนนี้ไร้บ้านกันเยอะแยะไปหมดเลย เขาก็ไม่เอาเงินมาช่วยคนเหล่านี้นะฮะเขาเอาไปช่วยพระบิดาเขาก่อน ก็คืออิสราเอลเขาอนุมัติเงินทุกปีให้อิสราเอลนะครับปีละ สามพัน ล้านดอลลาร์ อ่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็เอาประมาณสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดคูณเข้าไป ให้เปล่าๆนะฮะให้ฟรีๆยังไม่รวมอาวุธระเบิดที่ส่งให้ เครื่องบินที่ส่งให้นี่คือฟรีหมดนะฮะฟรี ต่างกันนะครับต่างกันกับของยูเครนนะฮะ ของยูเครนนี่คือให้แปะโป้ง สร้างหนี้ไว้ก่อน แต่ของอิสราเอลนี่ให้ฟรีนะฮะ ต่างกัน ก็ถ้ายูเครนชนะสงครามหรือหยุดสงครามเมื่อไหร่ ก็จะมีรายการวางบิลเก็บรับคืนรับเช็คกันทีเนี้ยชดใช้กันสนุกเลย ก็จะชดใช้เป็นอะไรในเมื่อประเทศเขาพังหมดแล้ว ทรัพยากรไงครับ <coughs> พวกพืชผลเกษตรอะไรทั้งหลายเนี่ย ยูเครนขายได้เท่าไหร่ก็ต้องไปใช้หนี้ แล้วก็ไม่ได้มีอเมริกาที่เดียวนะครับ ที่จะมาวางบิล อังกฤษฝรั่งเศส โปแลนด์ เยอรมัน แคนาดา นั่นแหละ ด่าหน้ากันวางบิลชัดชดใช้กันชั่วลูกชั่วหลานเลย อ่ะ ตอนนี้ก็คุยกันถึงเรื่องสงครามนิดหน่อยนะฮะ อ่า มีเงินซื้อทองไว้นะครับ ทองแท่งนะฮะ ก็เราไม่ได้ซื้อเพื่อหวังรวย เราซื้อเพื่อหยุด หยุดอัตราเงินเฟ้อนะฮะ ตอนนี้คุณเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย จุดสองห้าเท่ากับร้อยละหนึ่งสลึงต่อปี โอ้โห อย่าให้เลยดีกว่า เอาเงินไปซื้อทองไว้นะครับ คือเงินจะเฟ้อขึ้นเรื่อยๆนะฮะ รัฐบาลแจกเงิน อย่าคิดว่าไม่เฟ้อนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยกำลังจะมานะฮะ ตอนนี้สินค้าขึ้นไปรอค่าแรงขั้นต่ำแล้ว สิ่งเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาท ณ ปัจจุบันนะฮะ ต่อไปคุณก็หกสิบ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้ช่วยให้ ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นนะฮะ ช่วยให้แย่ลง <coughs> ไม่มีผลอะไรเพราะว่าคุณขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปคุณได้เงินเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ค่าใช้จ่ายคุณก็เพิ่มขึ้นนะค่าน้ำค่าไฟคุณก็ขึ้น ค่าอาหารการกิน ค่าเช่าบ้านก็ต้องขึ้น ถูกไหมฮะ เพราะว่าทุกคนต้องจ่ายค่าแรง ทุก ทุกร้านค้าบริษัทต่างๆต้องจ่ายค่าแรงเพิ่ม เขาก็ต้องขึ้นราคาสินค้านะครับ อ่ะ ว่าจะไม่บ่นเรื่องเศรษฐกิจแหละ บ่นไปเรื่อยเปื่อย อ่ะ เรามาคุยเรื่องของเราดีกว่า วันนี้ <coughs> เคสน่าจะทำตกนะฮะ อันนี้คาดเดานะครับ เดาเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลเลย น่าจะทำตกก็คือกระจกแตกนะฮะ อ่า ก็ส่งมาถึงมือผม เรือนนี้น่าจะผ่านมือช่างมาแล้วนะครับ ผมจะให้ดูนะฮะ สังเกตได้ก็คือ อันนี้คือด้านหน้าตรงนะฮะ นี่คือหน้าตรง แต่พอเราพลิกด้านหลังปั๊บ อ่า ฝาหลังมันกลับหัวทันที งั้นแสดงว่าเปิดมาแล้ว แล้วก็มีการปิด ปิดแบบไม่เรียบร้อย ลักษณะการตกแบบนี้นะครับ อ่า น่าจะตกคว่ำลงอย่างนี้ อ่า น่าจะลงอย่างนี้นะฮะ ถ้าลงด้านข้างเนี่ย ค่อนข้างอันตราย การลงด้านตรงก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะฮะ ก็ค่อนข้างอันตรายตรงที่ว่าที่เทียมอาจจะแตกได้ <coughs> สังเกตนะฮะ จะมีเศษกระจกกลิ้งอยู่ข้างใน เห็นไหมครับ แต่ด้านนอกเนี่ยเศษกระจกยังอยู่ แต่ข้างในเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาอ่ะ จะเขย่าให้ดูเลยนะฮะ ทีนี้เราต้องเช็คเครื่องก่อนนะครับว่าเครื่องเนี่ยไปด้วยหรือเปล่า เครื่องพังด้วยเราเจ้าเศษกระจกเนี่ยเราเอาออกได้ฮะ ออกได้ นาฬิกาไม่เดินแล้วนะครับ อ่า เม็ดมะยมปิดเรียบร้อยแล้ว นาฬิกาไม่เดิน อ่ะ เราเปิดดูกันเลยครับ อ่า ช่างก็คงจะใส่ผิดด้านนะฮะ ผิดด้านมันก็เลยกลับหัว การใส่กลับหัวไม่ ก็คือไม่สวยเท่านั้นเอง ทำให้รู้ว่า อ่า ฝีมือของช่างเป็นยังไง ไม่มีผลเสียนะครับ การใส่กลับหลังนะฮะ เพียงแค่ไม่สวย อ่ะ แล้วทำให้เรารู้ด้วยไอ้คนที่ใส่อะ ประมาทเลินเล่อ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะ ระหว่างถอดเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ <coughs> เรือนนี้ ยู วี พี นะครับ เป็น ยู วี พี รุ่นสองนะฮะ รุ่นถ้าเป็นรุ่นสามเนี่ย ตรงนี้จะมีคำว่า สองร้อย เอ็ม สองร้อย เมตร แล้วรุ่นหนึ่งคืออะไร รุ่นหนึ่งสีน้ำเงิน รุ่นสองจะสีส้มเหลือง รุ่นสามก็ส้มเหลือง อ่า เลิกผลิตแล้วนะครับ ยู วี พี ทุกรุ่นนะฮะ ทุกรุ่นไม่มีผลิตแล้ว เรือนของ ยู วี พี ทุกรุ่น ผมยังไม่เคยเห็นของปลอมนะฮะ ยังไม่เคย อ่า ใครเห็น ใครมีแล้ว เห็นแล้วก็ช่วยบอกที อ่ะ ส่วนที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ลูกจุดแรกเลยต้องเปลี่ยนนะฮะ จุดที่สอง กระจก ตัวนี้ตกลักษณะสวยเลยนะครับ กระจกบาเซลไม่แตกนะฮะ ไม่แตกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเช็คด้านในเมื่อเราเจออะไรผิดปกติหรือสำคัญสำคัญเราจะมาเสนอกัน ถ้าไม่เสนอก็พบกันตอนเสร็จเรียบร้อยเลย แก้ได้นะครับ ทุกกรณีนะฮะ กระจกแตก <coughs> เศษกระจกก็ล้างเครื่องนะครับ เปิดเครื่องล้างเครื่องเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้กระจกใหม่นะฮะ อ่า มีจุดหนึ่งที่ยังไม่สมบูรณ์แบบก็คือที่เทียมวินาทีแตก นั่นหมายความว่าตอนที่ตกลักษณะการล่วงคือเอาหน้าลง พอเอาหน้าลงเนี่ย ที่เทียมแตก อ่า มันจะมีข้อเสียอยู่สองข้อนะฮะ ของแต่ละแต่ละ action ถ้า action การตกเอาข้างลงเนี่ย อันนี้เสี่ยงเลยเครื่องพังนะฮะ แต่เครื่องตัวนี้ไม่พัง ก็คือลักษณะการเอาหน้าลงตกปั้งลงมาอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าการตกเอาหน้าลงเครื่องไม่พัง แต่ที่เทียมพังนะครับ โชคดีนะฮะ ที่ที่เทียมตัวนี้เนี่ย มันเสียที่ตัวเข็มวิ อ่า ก็โดยมากที่เจอเนี่ยเข็มนาทีจะแตกด้วย ที่เจอบ่อยนะฮะ ครับ แต่ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เรื่องลูมินอกไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ